ป้องกัน ตรวจสอบก่อนโดนดูดเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวดูได้พร้อมกันใน คลิปนี้ สวัสดีครับพบกับผม CHAI CHONLASIT กับ channel นี้หรือเพจนี้นะครับกินก็ได้เที่ยวก็ดีสาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT สำหรับในคลิปนี้จะมาคุยกันถึงภัยที่มันใกล้ตัวเรามากๆนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็สืบเนื่องมาจากมีพี่น้องประชาชนนะครับนับหมื่นคนเลยนะครับที่อยู่ดีๆโดนหักเงินออกจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวนะครับเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับอยู่ในกระแสบ้านเราทั้งสื่อหลักแล้วก็ในโซเชียลมีเดียนะครับมี Facebook กลุ่มที่ชื่อว่าแชร์ประสบการณ์โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวนะครับกลุ่มนี้ตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 15 ตุลา 2021 นะครับปัจจุบันผมถ่ายคลิปวันที่ 19 ตุลา 2021 ก็คือเมื่อ 4 วันที่แล้วปัจจุบันมีคนอยู่ในกลุ่ม 80,000 กว่าคนนะครับซึ่งใน 80,000 กว่าคนเนี่ยมีผู้เสียหายนับหมื่นคนที่มาแชร์ประสบการณ์กันว่าตัวเองโดนหักเงินจากบัญชีเนี่ยเพราะอะไรเท่าไหร่เวลาไหนแล้วก็หักแบบทีๆแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยก็มาแบ่งเล่าประสบการณ์กันนะครับ เราที่เข้าไปดูเนี่ยเราก็จะได้วิธีการดูแลป้องกันตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเจอปุ๊บเนี่ยเราต้องดำเนินการแบบไหนอายัดบัญชียังไงเป็น step เลยนะครับอายัดบัญชีแจ้งความดำเนินการร้องเรียนเพื่อให้เราเนี่ยได้เงินเรากลับคืนมานะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าบางแบงค์เนี่ยครับบางครั้งนะก็ต้องรอ7วันบ้าง10วันบ้าง30วันบ้าง90วันบ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเรื่องใหญ่มากๆเพราะอยู่ดีๆเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเงินเราโดนหักออกจากบัญชีแบบรัวๆอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะครับซึ่งในกลุ่มก็มีคนมาสรุปเอาไว้นะครับว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากคนที่มีบัตรเดบิตที่สามารถซื้อของออนไลน์ได้แล้วก็บัตรเครดิตนะครับส่วนใครที่ไม่มีบัตร ATM เนี่ย ไม่ค่อยได้ผลกระทบแต่ก็มีนะครับซึ่งความเสียหายแตกต่างกันรูปแบบแตกต่างกันทีนี้ คนที่มีบัตรเดบิตหรือว่าคนที่แบบซื้อของผ่านออนไลน์ได้ผูกบัตรต่างๆเนี่ยเวลาโจรหรือว่าแฮกเกอร์หรือว่ามิจฉาชีพเขาได้ข้อมูลไปเนี่ยเขาจะเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับหลักๆก็คือไปจ่ายค่าโฆษณา Facebook นะครับไปยิง ad Facebook นะครับ Shopee Lazada Google Play Apple iCloud Garena ROV นะครับ ทุกอย่างที่สามารถหักเงินจากอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือรูดจากบัตรเดบิตได้นี่คือแทบทุกอย่างเลยนะครับที่มิจฉาชีพเอาไปซื้อเนี่ยครับและได้แต่ความเสียหายเนี่ยเวลาตัดเงินจากบัตรเราเนี่ยหลักบาทก็มี27บาทรัวๆ29บาทรัวๆหักแบบรัวๆเลยนะครับจนถึงหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและหลักแสนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับทีนี้ สำหรับใครที่ทำการตลาดหรือว่ายิง ad โฆษณาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเอ้เรากำลังถูกตั้งให้เป็นแอดมินเพื่อไปจ่ายค่าโฆษณาหรือถูกเพิ่มบัญชีเข้าไปในบัญชียิงโฆษณาเนี่ยเพื่อจะมาตัดเงินจาก account เราเนี่ยเราจะรู้ถูกไหมครับแต่สำหรับพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ทำการตลาดไม่ได้ขายของไม่ได้ขายของออนไลน์ไม่ได้ยิง ad เนี่ยก็จะไม่รู้ ใครที่ไม่ได้ทำการตลาดนะครับบน Facebook หรือว่ายิง ad เนี่ยเวลามีข้อความแบบนี้แจ้งเตือนเนี่ยให้เราไปหาเพื่อนพี่น้องหรือญาติที่เขาทำการตลาดออนไลน์ยิง Facebook ยิงโฆษณาต่างๆเนี่ยทำการลบเราออกจาก Account นั้นนะครับแล้วก็ reset รหัสใหม่ reset password ใหม่เพราะ Account เราบัญชีเราไม่ปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทำการตลาด Facebook อันนี้นะครับถ้ามีข้อความแบบนี้แจ้งเตือนเนี่ย หรือว่าตอนนี้ยังไม่มีแจ้งเตือนเนี่ยเราควรมีเพื่อน หาเพื่อนหาญาติหาพี่ว่าใครที่ทำการตลาดบน Facebook ยิงโฆษณาบน Facebook เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มีที่ปรึกษาและให้เขาเนี่ยจัดการเรื่องนี้ให้กับเราได้อย่างเร่งด่วนไม่งั้นเนี่ยเงินเราจะโดนหักออกจากบัญชีแบบรัวๆเลยนะครับทีนี้ก็จะมีหลายๆคนมาแบ่งปันว่านะครับแม้กระทั่งธนาคารเองก็ออกมาบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปตั้งค่าในแอปบนมือถือของเราที่เกี่ยวกับการโอนเงินถอนเงินโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรต่างๆคือแอปพลิเคชันบนมือถือของธนาคารต่างๆเนี่ยให้เราไปตั้งค่าเงินนะครับว่าให้เป็น0 บาทบ้างให้เป็น1 บาทบ้างเนี่ย วันนี้ผมก็จะพามาตั้งค่าของกสิกรนะครับแอปกสิกรแล้วก็ออมสินนะครับหรือใครใช้แบงก์อื่นเนี่ยดูเป็น guide idea นะครับรีบไปตั้งค่าด่วนๆเลยนะครับโอเคนะครับเราจะมาทำการตั้งค่าในแอป K-Mobile ของกสิกรนะครับว่า ถ้าเป็นการป้องกันเบื้องต้นเนี่ยเราควรทำแบบไหนยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าแอปพลิเคชันก่อนนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าแอปของ K Plus นะครับก็คือแอปของธนาคารกสิกรนะครับพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยให้เราจิ้มนะครับเมื่อเราอยู่หน้าหลักแบบนี้นะสำหรับใครที่มี1บัญชี2บัญชีเนี่ยที่ผูกกันไว้เนี่ยต้องตั้งแบบนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันในเบื้องต้นนะและเราจะเข้าไปตรวจสอบว่าแล้วแอปธนาคารของเราเนี่ยเราไปผูกกับแอปพลิเคชันตัวอื่นๆแบบไหนบ้างที่เข้ามาถึงบัญชีธนาคารเราได้เนี่ยนะครับเรามาตรงคำว่าอื่นๆจุด3จุดตรงแถวล่างนะครับตรงวงกลมสีแดงเห็นไหมครับพอเราจิ้มปุ๊บนะครับมันก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นมานะครับให้เราจิ้มไปตรงคำว่าตั้งค่านะครับ พอเราจิ้มไปตรงตั้งค่าเนี่ยก็จะมีข้อมูลส่วนตัวความปลอดภัยนะครับวงเงินนะครับบัญชีบัตรแล้วก็แอปพลิเคชันเราจะเข้า2อันนะครับก็คือวงเงินกับแอปพลิเคชันเราเข้าที่อันแรกก่อนนะครับเราไปดูว่าตอนนี้วงเงินนะครับวงเงินเขาเรียกว่าวงเงินทำการของเราเป็นยังไงนะครับไล่เข้าไปดูเลยนะครับ วงเงินทำรายการต่อวันผ่าน K Plus นะครับ 100,000 บาทนะครับตรงนี้นะครับเรามาจิ้มครับ ตรงนี้นะซึ่งมันตั้งได้ถึง5ล้านเลยนะครับเราตั้งออกไปของผมนี่ตั้งได้5ล้านนะของทุกคนก็น่าจะเหมือนกันเนาะตั้งเป็น0นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับนะครับ วงเงิน Quick Pay นะครับ Quick Pay คืออะไร Quick Pay คือการเติมเงินพวก True Money เอยอะไรเอยสแกนจ่ายเอยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเข้าแค่กดรหัสผ่านอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ต้องไปตั้งนะครับเมื่อเราจะใช้เมื่อไหร่เราค่อยกลับมาตั้งค่าสมมติเราจะโอน 3,000 เราก็ไปตั้งค่า 3,000 เมื่อโอนเสร็จก็ตั้งค่าให้เป็นศูนย์ใหม่แบบนี้นะครับเราทำเป็นศูนย์นะครับจากนั้นก็กดคำว่ายืนยันนะครับ หลายๆคนบอกว่าตั้งแล้วยังโอนได้อยู่เลยนะครับมันยังมีอีกนะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับมันจะมีบัญชีของเราเราจิ้มเข้าไปในบัญชีครับอันนี้บัญชีอันบนนะครับวงเงินเห็นไหมครับวงเงินสำหรับถอนวันละ 200,000 อยู่เห็นไหมครับไปจิ้มครับเปลี่ยนออกมาเป็นศูนย์นะครับจิ้มตรงดินสอนะครับ แล้วก็ลูดออกมาเป็นศูนย์แบบนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันครับ1ทีนะครับวงเงินโอนนะครับเห็นไหมครับวงเงินสำหรับโอนเนาะวงเงินสำหรับโอนตอนนี้1 ล้านบาทนะครับเราก็จิ้มครับลูดลงไปเป็นศูนย์นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ยังมีอะไรอีกครับวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าอันนี้แหละนะครับที่มันไปผูกกับแอปต่างๆได้นะครับเราก็ติ๊กครับสามารถตั้งสูงสุดได้ถึง 500,000 นะครับเราลูดไปให้เป็นศูนย์นะครับพอเป็นศูนย์ปุ๊บกดยืนยันครับ แล้วก็กดรูปนะครับลูกศรออกไปนะครับเมื่อกี้ผมมี2บัญชีนะเราต้องตั้งทั้ง2บัญชีนะครับเมื่อกี้ผมตั้งบัญชีบนแล้วต่อมามาตั้งบัญชีล่างนะครับ นะครับนี่ครับวงเงินสำหรับถอน 20,000 200,000 นะครับก็จิ้มครับเป็น0 บาทก่อนนะครับจะใช้เมื่อไหร่ค่อยเข้ามาตั้งนะครับวงเงินสำหรับโอน1 ล้านบาทนะครับจิ้มเป็น0ครับ นะครับวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า 50,000 นะครับรูดเป็น0ครับจะใช้อะไรเมื่อไหร่ค่อยมาตั้งครับแบบนี้ครับ เห็นไหมครับทุกอย่างเป็นศูนย์หมดแล้วเห็นไหมครับไม่ใช่แค่ตั้ง2แถวบนนะครับต้องมาตั้งในหลักบัญชีเลขที่บัญชีของแต่ละอันด้วยใครมีผูกไว้กี่บัญชีก็ไปตั้งทุกอันเลยนะครับอันนี้เบื้องต้นเนาะอันนี้เราตั้งค่าในการโอนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโอนดูว่าโอนได้จริงไหมนะครับทีนี้ เรามาดูอันล่างนะครับเห็นไหมครับว่าแอปพลิเคชันครับเราไปดูว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี้ยเราผูกแอปตัวไหนเข้ากับบัญชีธนาคารเราบ้างเราลองไปเช็คดูครับอย่างของผมตอนนี้เราพอเรากดเข้ามาปุ๊บมันจะมีคำว่าภาษาธีมพื้นหลังแจ้งเตือนนะครับบุคคลนะครับ ให้เรามาตรงคำว่าอนุญาตให้แอปพลิเคชันอื่นๆเข้าถึงอันนี้แหละนะครับเรากดเข้าไปครับณปัจจุบันนี้ผมให้แอป True Money เข้าถึงบัญชีผมอยู่ซึ่งถ้าเกิดเติมเงิน True Money ก็คือมันจะเติมผ่านไอ้เจ้าตัวที่เราไปตั้งวงเงินเมื่อกี้ที่คำว่า Quick Pay นั่นแหละ มันจะเติม True Money ได้ไม่เกิน 5,000 บาทแต่ถ้าเราตั้งเป็นศูนย์ตอนนี้มันเติมไม่ได้เลยนะครับถ้าจะเติมผ่าน True Money ตอนนี้ต้องไปแก้วงเงินตรงนู้นก่อนถึงจะตั้งได้เห็นไหมครับแต่ถ้าในเครื่องของเรามันมีแอปอื่นที่เราไม่รู้เรื่องเลย ยกเลิกมันซะนะครับวิธีการคือกดที่แอปนั้นหนึ่งทีนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำว่ายกเลิกการอนุญาตให้เราติ๊กออกไปเลยครับยกเลิกแอปพลิเคชันเหล่านั้นออกไปเลยนะครับเพราะเราไม่รู้มือเราลั่นหรือไปโดนตอนไหนอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการเช็คว่าแอป K-Mobile ของเรามันผูกกับแอปพลิเคชันตัวไหนบ้างนะครับอันนี้สำหรับ K-Mobile นะครับใครใช้แบงก์อะไรอยู่ก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างของ K-Mobile แล้วเดี๋ยวจะยกตัวอย่างของออมสินให้ด้วยนะครับเพราะผมใช้ของ K-Mobile กับออมสินอยู่นะครับอ่ะ ทีนี้เราจะทำการโอนเงินดูครับเราลองดูว่าเราจะโอนเงินได้ไหมนะครับทีนี้เราเข้ามานะครับผมจะทำการโอนเงินนะครับโอนเงินนะครับบัญชีตัวเองนี่แหละนะครับมา ผมจะโอนเงินนะครับไปที่อีกบัญชีหนึ่งสัก100ดูนะครับลองดูครับปุ๊บ ลองกดนะครับปุ๊บ อ้าว โอนเงินไปหาตัวเองยังได้อยู่ทีนี้ถ้าโอนเงินไปหาคนอื่นล่ะจะได้ไม่ได้อันนี้เพราะมันเป็น2บัญชีที่มันผูกกันอยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้ ผมจะลองโอนเงินไปที่อื่นดูว่าได้ไม่ได้นะครับเอาล่ะนะครับผมจะลองโอนไปที่บัญชีภรรยาผมดูนะครับอ่ะมานะครับทำการโอนเงินนะครับบัญชีธนาคารกสิกรนะครับเหมือนกันเลยนะครับใส่เลขที่บัญชีนะครับ ปุ๊บใส่จำนวนวงเงินครับโอนเลยครับ100สมมตินะลองโอนดูนะติ๊กปุ๊บเห็นไหมครับถ้าเราโอนบัญชีคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าวงเงิน K Plus นะครับคงเหลือ ต่อวันของคุณคือ0บาทไม่สามารถโอนเงินให้คนอื่นถ้าเรามี2บัญชีซึ่งเป็นชื่อเราซึ่งอยู่ในแอปเหมือนกันเนี่ยมันโอนเข้าหากันได้ตลอดครับมันแค่โยกกระเป๋าซ้ายไปอยู่กระเป๋าขวาแต่ถ้าโอนให้บัญชีคนอื่นมันโอนไม่ได้แล้วเห็นไหมครับนี่ครับผมจะโอน100บอกว่าวงเงินเรามันมี0บาทอ่ะเราต้องเข้าไปตั้งค่าอันนี้คือโอนไม่ได้นะครับถ้าเราตั้งค่าแบบนี้คือเราโอนให้ใครไม่ได้แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคนะครับอันนี้คือเป็นของ กสิกรนะครับทีนี้ถ้าเราจะใช้เมื่อไหร่เราแค่เข้าไปตั้งค่าทุกครั้งแค่นั้นเองนะครับสำหรับแอป K-Mobile คือประมาณนี้นะครับโอเคเนาะเอาละนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อของออมสินกันนะครับว่าของออมสินเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาดูต่อเมื่อกี้ของ K-Mobile นะครับคือของกสิกรนะครับใครตามไม่ทันดูไม่ทันดูซ้ำดูค่อยๆดูนะครับค่อยๆตั้งค่าเพราะมันมีอยู่แค่นั้นจริงๆไม่ยากครับเนาะโอเคมาดูของออมสินนะครับทีนี้เราจะมาดูของออมสินบ้างนะครับว่าของออมสินต้องตั้งค่าแบบไหนยังไงนะครับก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน MyMo ของเราที่อยู่หน้าธุรกรรมแบบนี้นะครับจากนั้นก็กดตรงขีด3ขีดนะครับด้านขวามือด้านล่างสุดที่เป็นเนี่ยที่เป็นวงกลมสีน้ำเงินนะครับมันก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เราไปที่รายการที่ชื่อว่าวงเงินทำรายการรายวันนะครับเมื่อเราจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมี นี่เลยครับ รายการแบบนี้ขึ้นมาเลยซึ่งในแต่ละรายการเนี่ยมันจะมีวงเงินใส่ไว้อยู่อันนี้ผมไปแก้เป็น1บาทเอาไว้แล้วหลายส่วนเลยนะครับนะอย่างเช่น ภายในบัญชีตัวเองนั่นคือโอนระหว่างบัญชีตัวเองได้เท่าไหร่นะครับบัญชีตนเองกับต่างธนาคารนะครับภายในธนาคารต่างธนาคารบัญชีเงินกู้ชำระสินค้าบริการอันนี้แหละครับบัญชำระสินค้าบริการ รายการพร้อมเพย์กดเงินสดนะครับฝากสงเคราะห์ชีวิตบัตรเครดิตคือทุกอันที่อยู่ในนี้ครับที่มีตัวเลขที่ทางธนาคารเขาตั้งมาเนี่ยนะครับเราจิ้มทีละอันนะครับจิ้มเข้าไปปุ๊บตั้งค่าให้เป็น0หรือเป็น1บาทก็ได้เป็น0บาทไปเลยนะครับของผมไปตั้งไว้1บาทนะครับจิ้มทีละรายการทีละรายการแล้วกดบันทึกกดเสร็จสิ้นคือจิ้มทีละอันทีละอันทำทีละอันทุกอันเลยให้เป็น0บาทนะครับผมตั้งเป็น1บาทเนาะโอเคจิ้มแบบไหนนะครับก็คือจิ้มเข้าไปปุ๊บอย่างอันเนี้ยเราจิ้มไปตรงอัน 50,000 เห็นไหมครับเราก็ไปติ๊กแก้รายการนะครับในวงเงิน 50,000 นะครับ ลบออกไปเลยก็ได้แล้วก็พิมพ์ศูนย์เข้าไปเลยก็ได้ผมติ๊กให้เหลือ1บาทจากนั้นผมก็เลยลองโอนเงินนะครับเนี่ยเวลาเราติ๊กเสร็จสับปุ๊บเนาะจาก 50,000 เป็น 10,000 แล้วเราก็กดตรงคำว่าเสร็จสิ้นของแต่ละบรรทัดที่มีวงเงินอยู่นะครับทำทีละบรรทัดทีละบรรทัดลงไปจนครบทุกอันนะครับจากนั้นผมก็เลยลองโอนเงินจากออมสินมาที่กสิกรดูนะครับปรากฏว่าทางแอปแจ้งเตือนว่าเนี่ยคุณทำรายการเกินวงเงินเพราะเราตั้งไว้แค่วันละ10,000 1 บาทอันนี้ผมโอน100มันโอนไม่ผ่านเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันเบื้องต้นนะครับนี่ครับทั้งของกสิกรและก็ออมสินนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเองก่อนซึ่งเราไม่รู้ว่า ข้อมูลของเราอ่ะมันรั่วจากไหนจากที่ไหนจากยังไงมันคือใครทำหลุดใครทำรั่วเราไม่รู้ครับทีนี้นี่คือวิธีการป้องกันตัวเองเบื้องต้นก่อนสำหรับคนที่มีแอปต่างๆบนมือถือนะใครใช้ของแบงก์ไหนก็ลองหาวิธีการตั้งค่าให้เป็นแบบนี้นะครับเป็นการป้องกันเบื้องต้นส่วนคนที่บอกว่าฉันไม่มีบัตร ATM พี่ไม่ได้ใช้ ATM ควรเอาสมุดบัญชีไปปรับไป up book ครับเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้นะครับอย่าแบบชะล่าใจว่าไม่มีเวลาเราลองนึกนะครับถ้าเงินเก็บเรา 10,000 บาทที่เราอุตส่าห์เก็บมาเดือนละ 3,000 3,000 แล้วเราเก็บไว้ในบัญชีโดยที่ไม่มีบัตร ATM ไม่มีแอปพลิเคชันและไม่ได้ up book อยู่ดีๆแล้วเกิดแจ็คพอตแฮกเกอร์มันถูกโจรกรรมข้อมูลไปแล้วเงิน 10,000 เราหายไปอ่ะด้วยคำที่ว่าเราไม่มีเวลาไป up book ฮือไม่ได้เราอุตส่าห์เก็บเงินมา3เดือนนั่นคือโหเสียเวลาตั้ง3เดือนกว่าจะเก็บเงินได้แล้วอยู่ดีๆมันหายไปแล้วกว่าจะไปตามลงตามเรื่องอีกก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีเพราะฉะนั้นวิธีการสำหรับคนที่ไม่มี ATM ไม่มีแอปก็ควรไป up book เอาไว้นะครับเนาะทีนี้ข้อมูลมันอาจจะรั่วจากอะไรบ้างนะครับบางครั้งอาจจะรั่วจากธนาคารก็ได้หรือรั่วมาจากเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้ นะครับหรือบางทีข้อมูลเรามันอาจจะรั่วจากระบบการชำระเงินต่างๆการบริการชำระเงินเช่นปั๊มน้ำมันหรือซื้อของอะไรแบบนี้นะครับหรือบางทีอาจจะมาจากการบริการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับซึ่งก็มีข่าวอยู่บ่อยๆถูกไหมครับอะไรอีกนะครับถูกหลอกนะครับขอข้อมูลนะครับอย่างเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีนะครับถูกหลอกถามข้อมูลก็ดีนะครับหรือบางทีเนี่ยเราเองนั่นแหละที่ไปกดลิงก์ต่างๆโดยที่ไม่ทันระวังนะครับไปกดปุ๊บแล้วก็บางครั้งบางคนเนี่ยไปกดลิงก์ที่แบบอยากได้ส่วนลดอยากได้โปรโมชั่นเขาก็จะมีกลยุทธ์ล่อหลอกเราว่ากดแล้วกรอกนู่นนี่นั่นจะได้ส่วนลดจะได้ของขวัญจะได้อะไรเราก็ให้ข้อมูลส่วนตัวไปโดยที่จำไม่ได้แบบนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยครับบางทีเนี่ย ไม่ได้รั่วเพราะหน่วยงานเขา เขาเรียกอะไรปล่อยปละละเลยหรือไม่มีคุณภาพบางครั้งมันอาจจะถูกแฮ็ก บางครั้งอาจจะถูกก๊อปปี้บางครั้งอาจจะถูกขายข้อมูลหรือบางครั้งอาจจะเกิดจากระบบของซอฟต์แวร์นั้นมันเกิด bug ในซอฟต์แวร์ก็คือมันมีชำรุดมัน นึกออกไหมครับอย่างเช่นวันที่18ที่ผ่านมาเนี่ย สลากธกส.เปิดขายผมนั่งกดตั้งแต่8โมง28อ่ะยัน9โมง43นาทียังเข้าแอปไม่ได้เลยเพราะอะไรคนมันใช้งานเยอะแอปมันหน่วงเห็นไหมครับ 50,000 ล้านหมดภายในไม่ถึงชั่วโมง นะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าธนาคารเขาไม่ได้อยากขายนะแต่ว่าคนเข้าไปใช้งานเยอะบางทีแอปมันก็หน่วงมันไม่ได้มีบั๊กนะมันไม่ได้มีจุดอ่อนหรือว่ามันไม่ได้มีจุดบกพร่องแต่บางทีแอปมันหน่วงเข้าไม่ได้คนเข้าได้ก็ได้ซื้อคนเข้าไม่ได้ก็อดไปเห็นไหมครับบางทีมันไม่ได้เกิดจากตัวธนาคารบางทีมันไม่ได้เกิดจากตัวบุคคลแต่มันเกิดจากตัวระบบก็ได้เพราะฉะนั้น ถ้าให้เราสรุปก็คือตอนนี้ ทางตำรวจยังไม่สามารถหาข้อมูลได้นะตอนนี้วันที่ 19 นะครับยังไม่รู้ว่าแฮกเกอร์เหล่านี้หรือข้อมูลเรามันรั่วจากไหนคือมันมีความเป็นไปได้หมดเลยนะครับให้เราคิดง่ายๆว่าทุกที่ที่เราให้ข้อมูลไว้มีโอกาสรั่วได้หมดเลยข้อมูลเราเพราะมันอาจเกิดจาก human error system error ก็คือบุคคลละเลยความบกพร่องของตัวบุคคลความบกพร่องของตัวโปรแกรมมันเป็นไปได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะกรอกข้อมูลอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับทางการเงินนะครับข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเราควรต้องคิดดีๆก่อนว่า แอปนั้นน่ะนะครับหรือว่าเว็บไซต์นั้นน่ะเราควรกรอกไหมเพราะเมื่อมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยบางทีเราตามไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เราควรต้องแบบมีสติเนาะว่าแอปเหล่านี้ลิงก์เหล่านี้เราเคยกดไหมเราควรกดไหมหรือว่าสำเนาบัตรประชาชนเรา book bank เรามันจะต้องแบบ ต้อง safety สุดๆอ่ะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเรามันมีโอกาสรั่วได้จากทุกรูปแบบเลยเพราะแฮกเกอร์คำว่าแฮกเกอร์หรือโจรกรรมทางข้อมูลเนี่ยครับบางครั้งเราดูข่าวเขาแฮกเข้าไปในโรงพยาบาลต่างประเทศแล้วเขาไถ่ให้ไปไถ่ถอนข้อมูลแบบนี้เรายังเคยได้ยินมาเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือมิจฉาชีพครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่สิ่งหนึ่งคือตอนนี้เราไม่รู้จะโทษใครนะครับมันโทษใครไม่ได้เลยเพราะไม่มีใครอยากเจอแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือใครที่โดนแล้วก็ขอให้แบบได้เงินคืนเร็วๆให้จับคนที่ทำผิดได้ใครที่ยังไม่โดนก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับต้อง safety ตัวเองอะไรที่แบ่งปันความรู้กันได้อะไรที่ป้องกันใกล้ก็มาแบ่งกันแชร์กันครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับทีนี้ บางคนบอกว่าป้องกันแค่นี้แล้วมันจะช่วยได้จริงเหรอนะครับอ่ะผมพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคนที่เขาได้ข้อมูลเราไปเมื่อกี้ที่เราไปตั้งค่าต่างๆนะครับว่าโอนเงินเหลือ0 บาทอะไรเท่านั้นเท่านี้เนี่ยสมมติว่าเราตั้งค่ากับอีกคนนึงไม่ตั้งค่าไอ้พวกแฮกเกอร์หรือว่าพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาอาจจะมีรายชื่อเนี่ยครับเป็นปึ้งเลยชื่อเรากรอกเข้าไปปุ๊บแล้วตัดเงินไม่ได้โอนเงินไม่ได้ต้องไปแก้นู่นแก้นั่นมันวุ่นวายเข้าไปรายชื่อตัดไปดีกว่าไวกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แช่งว่าเรารอดแล้วคนอื่นต้องโดนไม่ใช่แบบนั้นมันเหมือนเราจอดรถอะครับรถที่มีเซ็นเซอร์กันขโมยมี central lock มีกระจกมีอะไรที่มันป้องกันหมดกับรถที่เปิดกระจกแบบรอ ขโมยมาเลยอย่างเงี้ย โจรมันก็เลือกสิ่งที่มันเอาได้เร็วกว่าไวกว่าก่อนถูกไหมครับเพราะมันก็ต้องแข่งกับเวลาอันนี้เราพูดกันแบบธรรมดาเลยนะให้เข้าใจแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยมันทำให้เขามีความยุ่งยากขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็บันทึกข้อมูลนี้ไว้นะครับ นี่คือเบอร์หมายเลข call center ของสถาบันทางการเงินต่างๆ เวลาเราโดนปุ๊บ หรือว่าสงสัยอะไรปุ๊บเราโทรเข้าไปเลยนะครับ ทำใจหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้คนใช้เยอะมันก็อาจจะติดต่อยากนะครับ ใจเย็นๆนะครับ มันจะช่วยเราได้นะครับ เพราะถ้าเราใจเย็นมีสติเนี่ยบางครั้งเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะเฉลียวใจขึ้นไปป้องกันได้ทันนะครับ ไม่ใช่ว่าหงุดหงิดจนลืมหน้าลืมหลังก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องเจอหรืออาจจะต้องเจอเนี่ยเราก็ควรเซฟเบอร์โทรเหล่านี้เอาไว้นะครับ ก็คือเป็นเบอร์ call center ของธนาคารต่างๆนะครับ นี่คือข้อมูลที่มาแบ่งปันว่า เราจะป้องกันแบบไหนนะครับสำหรับแอปกสิกรแล้วก็ ของออมสินนะครับ ส่วนใครใช้แอปไหนก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ หรือใครมีวิธีการป้องกันดีๆ ก็มาแชร์ไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับ มาแบ่งปันนะครับว่าเราจะป้องกันแบบไหนกับภัยคุกคามทางเทคโนโลยีในครั้งนี้นะครับ นี่คือไซเบอร์นะครับยุคของดิจิตอลก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel นี้ด้วยนะครับ เพราะ Channel นี้กินก็ได้ เที่ยวก็ดีสาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT วันนี้ สวัสดีครับ